Krill Oil นะครับ ถือเป็นน้ำมันสกัดจากกุ้งทะเลลึกแอนตาร์กติก สกัดจากกุ้งครับไม่ใช่ปลา ต้มกุ้งแอนตาร์กติกที่อุณหภูมิสูงเพื่อทำให้มีน้ำมันในตัวมันอย่างมากทีเดียวนะครับ krill oil แบบนี้นะครับ สกัดออกมา krill oil หนึ่งเม็ด หนึ่งเม็ดที่เรากิน softgel เนี่ย จะเสมือนกับท่านทาน fish oil หกเม็ด บวกโคคิเทนอีกสามเม็ด บวกเลเซนอีกสามเม็ดรวมกันทั้งหมด สิบสองเม็ด ของเราเม็ดเดียวครบถ้วน นี่คือเทคโนโลยีใหม่สุดที่เรา launch ออกมาแล้วครับเดือนหน้า อาวุธของเราเป็นไงเป็นไงบ้างครับ เพราะฉะนั้นหมดยุคทำฟาร์มเองนะครับพี่น้อง นี่เป็น innovative ทำ blue ocean แล้วครับ นะเราจะมีผลิตภัณฑ์ที่เป็น gel shot ครับ นวัตกรรมของโลกเราก็มีครับ เด็ดแล้วดูดสบอดปลอดภัยนะครับ พี วี สูงมาแล้วครับ เจลเด็ดแล้วดูดเลยก็จะมีเป็นชุด เอ จี Killer นะครับอ่านะครับ เราจะมีเอนไซม์ที่โดดเด่นมากสุดในประเทศไทยชื่อ ไซแม็ก นะครับ อันนี้จะเป็นอะไรที่มีคุณค่ากับชีวิตมาก เขาบอกว่าร่างกายอดอาหารได้เดือนหนึ่ง อดน้ำได้เจ็ดวัน นะครับ แต่ขาดเอนไซม์วันเดียว dead นะครับเพราะนี้คือสิ่งที่สำคัญมาก เป็น High Speed Enzyme for Input นะครับ ระบบการย่อยและระบบการเผาผลาญอาหารในร่างกายทั้งหมด ต่อต้านการอักเสบทั่วร่างกาย ต่อต้านการเกิดเชื้อราเชื้อไวรัสทุกอย่างทีเดียวต่อต้านหมดทั้งระบบนะครับ ลดน้ำตาลในเลือด เดี๋ยวท่านจะเห็นนะครับ นี่ครับเรา ได้จากยีสต์ที่หายากในธรรมชาติหลายตัวหมัก และเด่นอย่างมากสำหรับคนที่เป็นเบาหวานแล้วเกิดแผลแล้ว คนที่เป็นเบาหวานและก็มีแผลแล้วเนี่ยนะครับ ตัวนี้ของเราจะเด่นมากๆ ดูดูดูได้เห็นจากตัวอย่างเมื่อกี้นะครับ ว่าแผลที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงนะครับ อ่า เดี๋ยวสักนิดหนึ่งนะครับ อ่านี่ครับ คุณเฉลานะครับ คุณยายเฉลาเนี่ยอยู่อำนาจเจริญ ก่อนเป็นเบาหวานนะฮะแผลเน่าเหม็นไปทั่วบ้านนะครับ เมื่อ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ นะครับ เดือนแปด ก่อนเริ่มทานเห็นไหมฮะ พอหลังจากทานไปแล้ว ปากแผลลดลงเหลือครึ่งเซนนะปากแผลสองเซนเน่าเหม็นน้ำเหลืองไหลตลอดเวลานะครับหนองไหลตลอดเวลา ยี่สิบเจ็ด วันแผลเกือบหายสนิทนะครับ ระยะเวลา ไม่กี่วันนะครับ เดือนกว่าๆน้ำตาลในเลือดปกติคืนคุณภาพชีวิตให้ตัวร่างกายนะครับ นี่คือสิ่งที่ไซแม็กทำให้สำหรับคนที่เป็นแผลเบาหวานแล้วตัวนี้สุดยอด มันจะไปสร้างเซลล์ ให้เนื้อเยื่อสมาน มีเคสอย่างนี้เป็นร้อยๆเคสนะครับ เดี๋ยวดูคุยกันหลังเวทีได้เหมือนกันครับ เรายังมี เราถือเป็นบริษัท เอ็ม แอล เอ็ม ที่มีอำนาจในการขายยา ขอเรียนว่าขายยานะครับ อย่างถูกต้องตามกฎหมายสองบริษัทในประเทศไทย เรามีร้านขายยาประจำที่สาขาของเรามีเภสัชกรประจำนะครับ เรามีอาเรามีหมวดที่เป็นยาด้วยยารักษาโรคครับ ชื่อกลูโคซามีน ของเราชื่อ เอสเนเจอร์ กลูโคซามีน เป็นยารักษาอาการปวดข้อข้อเข่าข้อเสื่อม เจ๋วไหมครับ นะฮะเรามีโอกาสในการขายยาด้วยนะครับ ยาตัวนี้ร้านขายยาข้างนอกจะออกไปจะเห็นนะครับเรามีร้านขายยามีเภสัชกรประจำอยู่นะครับ เป็นยารักษาอาการปวดข้อข้อเสื่อมกลูโคซามีนนะครับ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ตลาดประเทศไทยสามารถเบิกได้ในโรงพยาบาลครับวันนี้ รัฐบาลตัดสิทธิ์ข้าราชการเบิกกลูโคซามีนเนี่ยตลาดปีหนึ่ง หนึ่งพันหกร้อย ล้านไหลเข้าสู่ของเราเพราะเราเป็นเจ้าเดียวที่ขายเราเป็นเจ้าเดียวครับ ในประเทศไทยที่ขายกลูโคซามีนยาผ่านขายตรง <laughs> นะครับตรงนี้ตลาด หนึ่งพันหกร้อย ล้านบาทไหลเล่าไหลเข้า เอสเนเจอร์ อย่างเป็นทางการ นะเขาว่าเขาเบิกไม่ได้แล้วถ้ามาซื้อแล้วมาซื้อ เอสเนเจอร์ กลูโคซามีนเนี่ยถูกกว่าไปซื้อยาที่ร้านขายยาครับ น่าสนใจไหมครับนี่คือผลึกของเขานะครับผลึกกลูโคซามีนจะเหมือนกันเลยนะครับมียาชื่ออาไวซิลนะครับ อันนี้ครับกับผลึกของเราจะเหมือนกันเป๊ะนะครับเพราะนั้นข้างในเขาจะเหมือนกันเลยนะครับแล้วยังจะมีเครื่องมือ สนับสนุนธุรกิจครับเราจะมีเครื่องตรวจมวลกระดูกและไขข้อแบบเอ็กซเรย์ปกติต้องไปเสียเงิน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท แต่มาที่เอสเจอร์นี่ตรวจฟรีดีไหมครับ เราจะรู้ว่ากระดูกท่านพรุนไหม ลักษณะกระดูกท่านเนี่ยอ่อนตรงไหนดีตรงไหนจะมีกราฟบอกอย่างละเอียดยิบการตรวจทั่วไปพันกว่าบาทมาที่นี่ฟรีครับเป็นเครื่องมือสนับสนุนซึ่งมีแต่เราเท่านั้น นะครับ เรายังมีตลาด Red Ocean ด้วยครับคือตลาดที่เขามีอยู่แล้วแต่เราทำให้มันแตกต่างอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์ที่ต้องสกัดเป็นรูปน้ำมันและต้องเก็บในแคปซูลเจลครับนี่ครับ เราก็เลยเลือกแคปซูลเจลที่ดี ที่สุดในโลกชื่อบริษัทไลแคปส่งไปทั่วโลกครับอยู่ที่เมืองไทยนี่เองเป็นแคปซูลเจลล็อกสองชั้นป้องกันออกซิเจนเข้าไปออกซิไดซ์ทำให้เกิดการออกซิเดชันเหม็นหืนติดหนืดไม่มีเกิดขึ้นในสินค้าของเราเก็บไว้ สองถึงสาม ปีก็ไม่เสียหายนะครับ อ่าครับตัวแรกคือตัวกาลิตครับ มีสารอะลิซินมากกว่าสินค้าทั่วไปถึง สองจุดสี่ เท่าเม็ดต่อเม็ด ป้องกันโรคหวัดได้ดีที่สุดในโลกป้องกันการอักเสบได้ดีสุดโลกครับตัวนี้นะครับกาลิตแม็ก เราใช้เทคโนโลยีการสกัดชั้นสูงจากประเทศเยอรมันโดยเราสกัดเป็นอะโจอินไม่ใช่อะลิซินเพราะอะโจอินเนี่ยจะมีความเข้มข้นของอะลิซินมากกว่าถึงสามโมเลกุล นะครับเราใช้ของเราแบบนี้ นะฮะ Red Ocean เราเอาชนะเขาเพราะเรามีนวัตกรรมที่ดีกว่าเยอะครับ ในเรื่องของ โอ แม็ก ครับซึ่งต่อไปจะสูญพันธุ์นะครับแต่เรายังทำจำหน่ายอยู่นะครับ อ่าลดคอเลสเตอรอลใน กระแสเลือดนะครับ อ่าป้องกันสารลดเลือดตีบสร้างเซลล์สมองในเด็กกระตุ้นเพิ่มภูมิคุ้มกันร่างกาย เราสกัดโดยเทคโนโลยีชั้นสูงจากนอร์เวย์มีความสุขมากกว่ามาตรฐานของยุโรปอเมริกามากกว่าสิบเท่านี่เราสรรหาวัตถุดิบและคุณภาพที่ดีที่สุดเท่านั้นเพราะเราเป็นบริษัทที่มีศักยภาพเป็นมหาชนใครๆก็อยากดีลด้วยใช่ไหมครับ อ่า เขียนเลยนะครับเหมาะสำหรับสตรีเด็กและสตรีมีครรภ์ด้วยนะครับเราเขียนเลยแล้วเรามีจิงโกะ ซึ่งเป็นหนึ่งใน เรียกว่ายาอายุวัฒนะของจีนโบราณจิงโกะถือว่าเป็นอาหารต่อต้านความแก่อีกหนึ่งตัว นะครับจิงโกะ นะครับใครไม่อยากแก่เร็วทานกิงโกะทุกวันนะครับบำรุงสมองนะครับปลายประสาทใช้เทคโนโลยีการสกัดชั้นสูงจากฝรั่งเศสผสมกับน้ำมันเลซิตินเพิ่มฤทธิ์ในการบำรุงสมองและระบบประสาทนะครับอันนี้คือสุดยอดถ้าใครไม่อยากจะ อัลไซเมอร์นะครับคิดช้าตัดสินใจช้านะครับทานกิงโกะแก่ช้าด้วยตรงนี้เราก็มีอยู่รูปของดีแคปเรียบร้อยนะครับ อันนี้อีกตัวหนึ่งซึ่งเป็นหนึ่งบริษัทขายตรงได้เลยครับโคโลพัส เราเอาอัลฟาฟามาสกัดนะครับเป็นตัวดีท็อกอย่างแรงนะถ้าท่านทานส้มตำปูที่พัทยามาแล้วท้องเสีย ใส่กิงโกะไป สี่ห้า เม็ดสองมื้อหยุดเลยครับ หยุดจุดจูดเลยครับอันนี้คือดึงสารพิษจากร่างกายได้ดีมาก นะครับล้างพิษทั้งหมดนะครับขจัดกลิ่นปากกลิ่นตัวนะครับสกัดจากอัลฟาฟาบวกสาหร่ายเคลนะครับแล้วก็บวกกับ เรียกว่าโสมนะครับ ซึ่งทำให้ร่างกายเนี่ย สมบูรณ์แบบองค์รวมถือว่าเป็นยาอายุวัฒนะด้วยตรงนี้นี่ก็แจ๋วมากๆมีอยู่ค่ายหนึ่งนะครับ ค่ายหนึ่งเป็นผงๆตักใส่น้ำนานมากกว่าจะละลายของเรานะครับเป็นแคปซูลแกะออกมา ทิ้งไปน้ำเฉยหนึ่งลิตรเนี่ยประมาณสองนาทีละลายทั่วเลยครับไม่มีตะกอนเลยนี่คือความบริสุทธิ์ของโคลพลัสที่เราสกัดออกมานะครับ เรามีสินค้า พี เอ็ม Waste Management นะครับ อ่า Slim Shape มีบล็อกเบรก burn boost up นะฮะลดลงสี่สิบกิโลภายในเวลา เจ็ดแปด เดือนแต่ว่าลดแล้วไม่เกิด yo-yo effect ลดลดเลยนะครับตัวนี้ชื่อ Slim Shape ก็ได้ผลมากมายครับ <coughs> เรามี เอส วาย สำหรับเพิ่มความขาวนะครับ สมุนไพรหลายตัวเห็นไหมครับเพียบเลยแล้วยังมีลิขสิทธิ์จาก <coughs> สิทธิบัตรจาก มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าบางมดเป็นการสกัด มังคุดทั้งลูก ออกมาได้สารสกัดเข้มข้นชื่อเซนโทน นะครับแบ่งเป็นสองส่วนสกัดผลและเมล็ดนะครับหนึ่งตันได้สามสิบหกกิโล มาทำเป็นอาหารเสริมชื่อแซนโปรเน้นการต่อต้านการอักเสบดูแลโรคข้อทั้งระบบ ข้อข้อเสื่อมปวดข้อทั้งระบบต่อต้านการอักเสบภูมิแพ้ทั้งระบบตัวนี้นะครับ แล้วก็ยังมี สกัดจากเปลือกใน นะฮะหนึ่งตันได้ยี่สิบลิตรอันนี้มาทำผลิตภัณฑ์ดูแล สุขภาพผิวนะครับเป็นเครื่องสำอางนะครับชุด Mango Stana นะครับนี่คือตัวอย่างครับก่อนใช้ ใช้ Mango Stana มาเรื่อยเป็นแบบนี้ ระยะเวลาหนึ่งสัก สองสาม เดือนค่อยๆเปลี่ยนจนดีขึ้นมากมายครับอย่างนี้อีกคนหนึ่งครับท่านหนึ่งครับปึ๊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 บท่านจะเห็นว่านะครับจะดีขึ้นเรื่อยๆครับ แล้วเราภูมิใจเสนอ ผลิตภัณฑ์ดูแลความสวยความงามซึ่งเราใช้ ingredient นำเข้าจากฝรั่งเศสสวิตเซอร์แลนด์นะครับอิตาลีเยอรมันแล้วมาปรุงสูตรนะครับที่ประเทศไทย ราคาเลยต่ำเป็นพิเศษแต่มาตรฐาน A บวกบวกนะครับชื่อ เอเดนเต้ สำหรับคนที่ต้องการผิวขาว ใสนะครับหน้าเนียนตัวนี้ ร้อนส่งมาแค่เดือนกว่าๆครับยอดขายถล่มขึ้นเป็นอันดับสองนะครับถือว่าเป็น product ที่มีคุณภาพสูงมากๆเลยครับนี่ครับ เอเดนเต้ White Universe สำหรับคนที่การต้องการความขาวแบบยั่งยืน ในห้องนี้ใครต้องการความขาวแบบยั่งยืนบ้างครับ แนะนำให้ใช้นะครับ White Universe ของ เอเดนเต้ เรามีชุด Mango Sana ล้างหน้านะครับ เรามีแป้ง Blossom Violet นะครับ เรามี sunblock ทั้ง face แล้วก็ทั้ง body ทาแล้วไม่รู้ว่าทากันแดดเพราะไม่เหนอะหนะ และกันแดดได้ เอส พี เอฟ ห้าสิบ นะครับผมเนี่ยไปเที่ยวมาลดีฟมาใช้ตัวนี้กลับมาหน้าไม่ดำครับสุดยอดมากๆเลย นะครับสุดยอดนะครับผมไม่ทาขาครับกลับมาขาดำปี๋เลยครับแต่หน้าไม่ดำว่าโบ๊ะหน้าทุกวันถือว่าดีมากครับไม่เหนอะหนะด้วยนะครับ เรายังมีสินค้าที่คนผมน้อยมีความหวังในชีวิตนะครับ นะฮะเป็นสมุนไพรสมัยรอสอง ห้าสิบห้าชนิดรวมกันที่เอสมาร์ท ผ่านมาตรฐานทุกอย่างปลอดภัยสูงสุดนะครับ สมุนไพรห้าชนิดสำหรับคนที่เนี่ยมีใบรับรองจากกระทรวงสาธารณสุขเรียบร้อยครับ จะล้างแบบไหนก็งอกขึ้นได้หมดนะครับไม่ว่าจะเป็นทุ่งหมาหลงดงช้างข้ามง่ามเทโพชโดตีแปลงแรงกระพือปีกฉีกขวางฟาดราชคึงครับคุณมีความหวังในชีวิต หกเดือนต่อเนื่องค่อยๆงอกขึ้นมาไม่ใช่ยาวิเศษทาปุ๊บงอกปั๊บนะครับหกเดือนต่อเนื่อง ใครมีเพื่อนมีญาติรู้จักผมบางบ้างไหมครับ เขามีความหวังแล้วจากของจริงอย่างนี้ครับก่อนใช้หลังใช้นะครับก่อนใช้หลังใช้หกเดือนติดต่อกันถ้าปีหนึ่งก็จะขึ้นมาใหม่เรื่อยๆคือไปบำรุงรากผม ให้เส้นผมแข็งแรงงอกมาใหม่เลยนี่คือสิ่งที่เรามีครับ นะเป็นนวัตกรรมแจ๋วมากๆเลยเราจะมีสินค้าดูแลช่องปากนะครับ ยาสีฟันที่จะบ้วนปากซึ่งคุณภาพสูงมากทำจากสมุนไพรทั้งหมดเราจะมียาน้ำยามาล้างจานเป็น biodegradable ย่อยสลายได้ตามธรรมชาติทิ้งลงแม่น้ำคลองไม่เน่าเสีย นะครับปลอดภัยต่อมือใช้แล้วมือมือนุ่มไม่แห้งกระด้างดีไหมครับ อ่าเรามีผงซักฟอกมียาปรับผ้านุ่มมีลูกบอลที่โยนเข้าโยนเข้าเครื่องซักผ้าแล้วไม่ต้องใช้ผงซักฟอกผ้าสะอาด งงไหม อ่าหนึ่งลูกใช้ได้สามร้อยห้าสิบครั้ง นะครับโยนเข้าเครื่องซักผ้าสะอาดเลยเราจะมีสินค้าที่ได้รางวัลไวโป้ครับ รางวัลจากสวิตเซอร์แลนด์ซึ่งมีคนไทยสองคนได้รับคนแรกคือในหลวง คนที่สองหมอบุญครับคนนี้ครับนายแพทย์อ่า บุญยพรยีมี่รับรางวัลสี่ระดับโลกจากนวัตกรรมสามสิบห้าประเทศสี่ร้อยหกสิบห้าผลิตภัณฑ์นะครับ นี่ครับไวโป้ได้รับมาตรฐานสูงนี่เป็นสินค้า innovative และเป็น Blue Ocean ไม่มีใครทำได้ในโลกใบนี้ครับเราคนเดียวรับรางวัลมากมายเลยหลายอย่างครับ เป็นสารสกัดจากไข่แดงและผลมะตูมรวมกันบำรุงเซลล์สมองเป็นพิเศษ กินแล้วฉลาดเฉลียวไม่เอ๋อฟังแผนปุ๊บสมัครทันทีนะครับรวยทันทีนะครับอันนี้คือสิ่งที่เราได้รับนะครับไบดามิกพลัสนะครับโอ้โหเห็นไหมฮะเลซินฟอสโฟนะฮะฟอสโฟทีดิลคือทิลโคลีนนะโคลีนโอเมก้าสามมากมายหลายอย่างครับอยู่นี่ครับ เดี๋ยวค่อยดูรายละเอียดข้างหลังนะวันหลังนะครับเราจะมีสินค้าแบบอย่างเงี้ยมากมายเยอะแยะมากมายนะครับ อ่ะเราจะมีเหยือกน้ำปรับสภาพน้ำครับ เทน้ำดื่มที่ธรรมดาในโรเมนี้ออกมาจะเป็นน้ำโมเลกุลต่ำเล็กกว่าน้ำประปาถึง สองถึงสาม เท่าตัวเห็นไหมครับ อาร์ โอ เก้าสิบ ของเราห้าสิบเอ็ดนะครับ อันนี้เป็นน้ำที่เหมือนกับมีคุณสมบัติคล้ายๆวิตามินซีครับต่อต้านอนุมูลอิสระ นะแล้วสามารถละลายไขมันให้ออกมากับการออกกำลังกายได้มากขึ้น นะฮะเขากินไปเยอะๆก็สามารถลดไขมันจากร่างกายได้ด้วยตัวนี้นะครับหลายๆอย่างครับตัวนี้ นะฮะเป็นน้ำอังคลายชะลอวัยห่างไกลโรคหวัดภูมิแพ้ เดี๋ยวค่อยคุยรายละเอียดนะครับมันเยอะจริงๆนะครับเยอะจริงๆเทคโนโลยีจากเกาหลีนะครับเทคโนโลยีจากเกาหลีทำให้น้ำเป็นอังคลายต่อต้านการเกิดเซลล์มะเร็งนะครับ แล้วต่อต้านการอักเสบประหยัดน้ำนะครับเห็นไหมครับเราจะประหยัดไปได้ปีหนึ่งห้าพันกว่าบาททีเดียวถ้ากินน้ำธรรมดาทั่วไป เอาละครับเราจะมีซันโยไวรัสวอชเชอร์ ตัวกรองอากาศฟอกอากาศและตัวฆ่าไวรัสไส้กรองแบบ HEPA สี่ชั้นใช้งานได้สี่ปีนะครับ ราคาถูกมากครับมีค่ายหนึ่งครับค่ายหนึ่งนำเข้าจากอเมริกามาชื่อตัว A ตัวนามหน้าไส้กรอง HEPA สี่ชั้นเหมือนเราไส้กรองสี่ปีเหมือนเราราคา สี่หมื่น กว่าบาท ของเราไส้กรอง HEPA สี่ชั้นสี่ปีมีค่าไวรัสเขาไม่มีด้วยของเรา หนึ่งหมื่นสี่พัน กว่าบาทนะครับโอ้โหถูกกันเยอะครับ วันนี้ใครใช้บัตรเครดิตบ้างครับ ท่านจะมีความฝันเป็นจริงทุกครั้งที่ท่านรูดบัตรเครดิตซื้อของในห้างเติมน้ำมัน นะครับเข้าโลตัสสตาร์บัค point ในบัตร เค ที ซี จะมาแลกเป็น point ของ เอส Nature เมื่อวานนี้มีคนใช้เลยครับ point บัตร เค ที ซี แลกเป็นเครื่องสำอางไว้ Universe Edente เป็นชุดล้างหน้ามีคนคนหนึ่งมีหนึ่งท่านแลกไปหมดห้าสิบสามหลอดหลอดหนึ่งหกร้อยบาท นะครับได้ไป สามหมื่น กว่าบาทครับเงินคืนสุดๆและได้ พี วี เพิ่มอีก หลอดละสามสิบ พี วี นี่คือสิ่งที่เราทำเราทำไปแล้วเมื่อวานนี้ครับ นี่คือสิ่งที่นะฮะบัตร เค ที ซี รูดที่ไหนก็ได้มาแลกเป็นแต้มใน เอส เนเจอร์